เหตุการณ์หนึ่งในสมัยพุทธกาลเกิดขึ้น บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์โดยที่ท้าวสักกะเนี่ยหรือว่าพระอินทร์เนี่ยได้ชมสวรรค์อยู่นะได้และได้บังเอิญไปเจอเทพธิดาท่านหนึ่งซึ่งมีรัศมีกายสว่างไสวมีบริวารมากมายทั้ง วิมานเทวรถเครื่องประดับอาภรณ์ล้วนเหลืองอร่ามดู
เหมือนดังทองคำใช่ไหม
สว่างไสวใช่ครับเทพธิดาก็เลย <coughs> ตอบพระอินทร์ไปว่าเมื่อเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยได้ตั้งใจทำการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยด้วยดอกบวบ
ดอกบวบ
สี่ดอกเอง
ดอกบวบก็มีสีเหลืองๆนะ
มีสีเหลืองๆในระหว่างทางที่เดินทางเนี่ยก็ดันไปเจอโคแม่ลูกอ่อนขวิดตายซะก่อน
นะ
และโดยบุพกรรมนี้นะครับหลังละจากโลกนี้ไปแล้วก็ได้มาบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
ก็โดยอานิสงส์ที่ทำจิตที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ด้วยจิตที่เลื่อมใสเนี่ยทั้งที่พระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่หรือพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วเนี่ยก็
เลื่อมใส อ่า ไปแล้ว มีอานิสงส์
มีอานิสงส์มากมีอานิสงส์เท่าเทียมกันเลย
สถูปแห่งเมืองรามคาม
รามคาม
หรือว่ารามคามสถูปนั่นเองนะเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะย้อนย้อนพวกเราไปถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขบูชาวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานผู้ครองนครทั้งเจ็ดได้ส่ง
ราชทูตมา
ทูตมา มาขอส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุนะที่เกิดจากการถวายพระเพลิง
อืม
ในในวันนั้นกษัตริย์มรกษัตริย์แห่งเมืองกุสินาราไม่ยอมก็เป็นหน้าที่ของพราหมณ์ท่านหนึ่งชื่อว่าโอนะพราหมณ์
อ๋อ
ชิ้นส่วนพระบรมสารีริกธาตุชิ้นหนึ่งนะที่สำคัญเนี่ยถูกพราหมณ์จะเอาไปว่าไงนะท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์
ครับ
ก็เลยมาเอาไปแล้วตอนนี้อยู่ไหนก็อยู่ที่
อ๋อ อยู่ที่ไหนครับ
พระเจดีย์ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ที่ว่าเรียกว่าจุฬามณี
จุฬามณีนะครับ
นั่นเองก็เลยว่างั้น
ทำไงครับ
ขอเอาธนานทองคำนี้ไปก็แล้วกัน
อ๋อธนาธิตวง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปบรรจุไว้ในพระสถูปเอาแล้วมาเกี่ยวกับรามคามสถูปยังไง หลังจากนั้นผ่านไป สองร้อยกว่าปี
อืม
จากจากวันนั้นนะนะจากวันที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน
ครับ
ผ่านไปสองร้อยกว่าปีพุทธศาสนาก็ยังเจริญรุ่งเรืองอยู่ในในอินเดียมาเถอะก็มี กษัตริย์อยู่องค์หนึ่งก็คือพระเจ้าอโศกมหาราช
ใครนะครับ อ๋อ
แล้วก็เกิดมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างเจดีย์ไว้แปดหมื่นสี่พันองค์นะแต่นี้การสร้างพระเจดีย์เนี่ยก็ต้องการที่จะมีพระบรมสารีริกธาตุ
แปดหมื่นสี่พัน บรรจุไว้ในเจดีย์นั้น
ไปบรรจุไว้ แล้วเอาที่ไหน พระเจ้าอโศกมหาราชก็บอกว่าอย่ากันนั้นเลย ไปไปเยี่ยมเมืองต่างๆที่มีพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับส่วนแบ่งไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ทั้งหมดนั้นอ่ะ ก็ก็ไปไปเยี่ยมจน ไปขอแต่ละเมืองว่ากันเถอะ
อืม
ไปขอแต่ละเมือง
ไปขอแบ่ง
เขาให้ไหมเช่นไปที่กรุงกรุงกบิลพัสอย่างเงี้ยนะ ก็ไปขอแบ่ง นะ ทางกษัตริย์เมืองนั้นก็ให้มา ก็ก็จะด้วยว่าเกรงแสนยานุภาพของของ
อ๋อ พระเจ้าอโศกนี่
ของพระเจ้าอโศกหรือเปล่าเนี่ยนะเพราะท่านยิ่งใหญ่มากนะตอนนั้น
ยิ่งใหญ่มาก
ก็แบ่งให้มาแต่พระเจ้าอโศกก็ไม่ได้เอาไปหมด ก็ยังเก็บไว้ที่ที่นั้น
อ๋อ ที่เดิมด้วย
ส่วนหนึ่งแต่ก็ส่วนใหญ่เอาไปเอาไปแล้วก็ไปบรรจุตาม ตามพระเจดีย์ตามพระเจดีย์ที่ที่ ที่ได้สร้างไว้ ก็ทำอย่างนั้นอ่ะทีละเจดีย์ทีละเจดีย์ไล่มาเรื่อยเลย จนกระทั่งมาถึงเจดีย์สุดท้าย
เจดีย์ที่แปด
เจดีย์สุดท้ายก็คือเจดีย์ที่เมือง
ที่ไหนที่ไหนครับ
รามคามนั่นเอง
อ๋อ
เจดีย์ที่เมืองรามคามนะเนี่ยก็มีมีในรูปนะอันนี้เป็นรูปแกะสลัก ที่สารจิเจดีย์ที่อินเดียนะฮะที่อินเดีย
ครับ
สารจิเจดีย์เนี่ยถ้าไปเนี่ยจะเห็นรูปแกะสลักอันเนี้ยอยู่ที่นั่นนะ เป็นรูปแกะสลักแสดงถึง ครั้งที่พระเจ้าอโศกเนี่ย ยกทัพไป ไปที่เมืองรามคาม นะฮะตรงกลางนั้นเป็นพระสถูป
ปัจจุบันรามคามอยู่ตำแหน่งตรงไหนครับเนี่ย
รามคามก็อยู่ในประเทศเนปาลอย่างที่บอกเมื่อกี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทวทหะ
อืม อ๋อ
นะฮะนั่งรถแป๊บเดียวพระอาจารย์ไปมาแล้วนะฮะก็นั่งรถแป๊บเดียวก็ แต่ก่อนนั้นมันก็รวมกันหมดนะมันไม่มีเนปงเนปาลเนี่ยก็รวมกันแผ่นดินตรงนั้นเรียกว่าชมพูทวีป
อืม อืมครับ
นะแต่นี่ในใน <coughs> ที่จารึกไว้ที่สาจิเจดีย์เนี่ยก็ก็จารึกไว้ในเหตุการณ์วันนั้นที่พระเจ้าอโศกได้ยกทัพไปยกทัพไปที่จะ ไปไปขอส่วนแบ่ง ส่วนแบ่งอะไรพระบรมสารีริกธาตุจากสถูปที่เมืองรามคาม ในเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นตรงนี้ ไปถึงตรงนี้ ปรากฏว่า มีพญานาค อันนี้มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกเลยนะ พญานาค
อ๋อ
ที่เมืองรามคามนี่แหละ
เขาเฝ้า
เขาเฝ้า
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้เขาบูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยอยู่นานแล้ว
อ๋อ
อยู่ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วนะฮะ ก็ในบันทึกก็บอกว่า พญานาคเนี่ย มาพาพระเจ้าอโศก ลงไป ที่นาคพิภพ
โอ้โหครับ
ลงไปนู่นเลยแสดงฤทธิ์พาลงไปเลยพระเจ้าอโศกไปเห็น นะพญานาคแล้วก็ไปเห็นเครื่องสักการะเรื่องอะไรต่างๆก็ ก็บอกโหนี่มันอัศจรรย์มากนะมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องเรื่องที่ฝันไปแล้วมันเป็นเรื่องจริง
ครับ
ลงไปว่า อ่านี่เป็นเรื่องจริงแหละที่พญานาคเนี่ยเขามีความศรัทธาจริงๆที่ที่กราบไหว้หรือว่าสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่สถูปที่เมืองรามคามนี้อยู่ใช่ไหม พระเจ้าอโศกถึงกับ ถอยทัพครับ
อืมครับ
บอกโอเคที่นี่ไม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 ่ต้องแบ่ง
ครับ
เอาไว้ที่เดิมเอาไว้อย่างเดิมเพราะพญานาคบอกกับพระเจ้าอโศกว่า พวกเราขอ ที่จะสักการะบูชา พระบรมสารีริกธาตุ
อืม
ที่สถูปนี้
แล้วก็
ที่นี่เท่านั้น ไม่แบ่งให้นะดังนั้นพระเจ้าอโศกก็เลยไม่ได้ไป
แล้วก็ อืม
พอไม่ได้ไปปุ๊บก็ถอนทัพกลับไปเพราะฉะนั้น ที่ ที่ รามคามสถูปที่เมืองรามคามเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุก็เลยอยู่ครบเลย
อยู่ครบ
ไม่ถูกแบ่งไปที่ไหนเลยไม่ใช่ว่าเอออยู่ไม่กี่ ชิ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าอยู่ทั้ง
อ๋อ
หนึ่งในแปดส่วนนั่นเลย
หนึ่งในแปดส่วนเต็ม
ตั้งแต่สมัยโทนพราหมณ์เนี่ย ได้แบ่งไว้เลย อยู่ตั้งแต่นั้นจนถึงวันนี้แล้วก็อยู่ในรูปที่พระอาจารย์เอาให้ดูเนี่ยก็คือ อยู่ในเนินดินนั้น นะฮะอยู่ในเนินดินนั้น แล้วพระอาจารย์ก็ ไปเดินเวียนประทักษิณ
โอ้
รอบพระบรมสารีริกธาตุ เรียกว่าส่วนนี้มาแล้วนะก็เอาบุญมาฝากญาติโยมทุกท่านเอาบุญมาฝากหลวงพี่มาร์คด้วย
ครับสาธุครับ
นะครับสาธุครับ นะอันนี้ก็เลยที่เกริ่นไว้นะฮะว่า พระบรมสารีริกธาตุที่สถูปที่เมืองรามคามเนี่ยมีความพิเศษอย่างไรแต่ก็จริงๆก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุเหมือนกันกับที่อื่นนั่นแหละเพียงแต่ว่าในความพิเศษก็คือว่า อยู่ครบถ้วน ตั้งแต่สมัยโทนพราหมณ์นู่น แล้วไม่ได้ถูกแบ่งไปอยู่ครบซึ่งคาดว่ามีเป็นจำนวนมากอยู่ที่นั่น และณวันนี้ รัฐบาลเนปาลก็ได้เห็นความสำคัญ ที่จะ เห็นความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ นะเมื่อปีที่แล้วพระอาจารย์ก็ได้ยินว่ามีมีพระอาจารย์ที่ที่เมืองเนปาล
ครับ
ที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่เนปาลเนี่ย ท่านส่งข่าวมาว่า มีการเฉลิมฉลอง มีนายกรัฐมนตรีของประเทศเนปาลเนี่ยไปทำพิธีเปิดด้วย จัดที่เมืองรามคามนี่นะที่สถูปที่ว่าเนี่ยแล้วก็มีการจัดโคมประทีปบูชา
อืมครับ
ทำยิ่งใหญ่เลย แล้วก็มีการเปิดตัว ในรูปซ้ายมือที่เห็นเนี่ยนะ ก็เป็น ภาพ ที่สถาปนิกออกแบบไว้
อืม
ใหญ่โตมาก
ดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ
ยิ่งใหญ่มากนะฮะเพราะว่าทางทาง รัฐบาลเนปาลก็เห็น ก็เรียกอะไรเห็นว่าสถานที่นี้เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นก็เลยทำจะทำสิ่งนี้ให้ยิ่งใหญ่นะฮะเพื่อที่จะได้รองรับการ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่สถูปเมืองรามคามเนี่ยหรือว่ารามคามสถูปเนี่ยจากชาวพุทธเป็นจำนวนมากจากในรูปจะเห็นว่า เดี๋ยวให้เครดิตนิดนึงว่าเป็นสถาปนิกบริษัทสถาปนิกของประเทศอิตาลีนะอิตาลีซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบสวนจะเห็นว่าโดยล้อมล้อมรอบเนี่ยเป็นต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะเห็นว่า
อืม
เส้นผ่าศูนย์กลางต้องหกร้อยเมตรใหญ่มากฮะ
อืมครับ
ทุกคนเนี่ยน่าจะได้เป็นหมื่นเลย นะฮะแล้วในนั้นก็มีทั้ง พระสถูปมีทั้ง อะไรล่ะ พิพิธภัณฑ์ มิวเซียมนะที่จะเป็นที่ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาเป็นไปของสถานที่แห่งนี้ นะรวมทั้งพุทธประวัติ
ครับ
รวมทั้งมีที่นั่งสมาธิ มีทั้งหลายๆอย่างอยู่ในนั้น นะพระอาจารย์ก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีจะได้กลับไป เยี่ยมไปชมอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
หลวงพี่มาร์กอยากไปไหมเอ่ย
คราวหน้าอย่าลืมชวนผมไปนะครับ
อาจจะเชิญชวนนะเดี๋ยวต้องชวนญาติโยมไปด้วยกันนะ ก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราว พระบรมสารีริกธาตุที่ สถูปพระสถูปที่เมืองรามคามใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ ขอว่าถ้าพวกเรามีโอกาสที่จะได้กราบสักการะ พระบรมสารีริกธาตุหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์เนี่ย ก็ขอให้เราได้ตั้งจิตที่เลื่อมใสนะเพราะอานิสงส์ที่จะได้จากการที่บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีอานิสงส์ที่ ไม่มีประมาณจะนับจะประมาณไม่ได้ดังเช่นเรื่องของเทพธิดา
เทพธิดาดอกบัวขม
ดอกบัวขมที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก
ครับ
ที่หลวงพี่มาร์คได้เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วก็ ที่ผ่านมา ไม่แน่ใจว่าพวกเรามีคำถามอะไรไหมอ่ะถ้ามีก็ส่งเข้ามาได้นะพระอาจารย์เล่าไปเร็วไปหรือเปล่านะฮะ วันนี้อาจจะเห็นพระอาจารย์ ผิวเข้มสักนิดนึงเนาะเพราะว่าไปตากแดดมาที่เอ่อ
ไปทำอะไรมา บางกรรมแล้วครับ
เอ่อไปที่บางกล่ำ
อืม
ที่ที่ไปสร้างพระเจดีย์แล้วก็ไปร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ที่ที่ที่ พระเจดีย์ที่ภาคใต้นะภาคใต้ ก็ นั้น ก็พวกเราก็มีโอกาสนะฮะพระบรมสารีริกธาตุอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในประเทศไทยอีกอีกกี่วัน ก็ลองไปติดตามติดตามข่าวสารดูนะฮะติดตามข่าวสารดูว่าอยู่กี่วันเราก็มีโอกาสก็ ก็รีบไป ไปสักการะ
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุกันนะฮะวันนี้ก็คงขอจบแค่นี้เพราะเวลาหมดหมดเวลา
ครับ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน